สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้มาเข้าช่วงเลขเด็ดพยากรณ์กัน เลขเด็ดพยากรณ์ของงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ 2565 นี้นะครับ เลขที่สวยตามมุมของดวงดาวนั้นก็คือเลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 0 นะครับ ครับ ลองเอาเก็บไปลองดูว่าเอาไปใช้ได้ไหม มีโอกาสดีๆแค่ไหนในการเสี่ยงทายนะครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีกับตัวเลขเหล่านี้นะครับ หมายเหตุอีกนิดนึง การพยากรณ์ครับ ก็มีความเสี่ยง การเล่นก็มีความเสี่ยงครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับผมเล่นอย่างสนุกสนาน อย่าเล่นอย่างมัวเมา ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ